สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันในเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลในวันนี้ครับพี่น้องครับวันนี้เรายังอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหานะครับอยากให้พี่น้องหยุดเทปสักช่วงหนึ่งและใช้เวลาในการอธิษฐานส่วนตัวให้สงบใจแล้วก็จากนั้นเปิดมาฟังด้วยกันนะครับ พี่น้องครับผมคงหยุดเทปไว้ได้ไม่นานนะครับนะเพื่อเทปจะไม่ยาวเกินไป วันนี้เราจะอยู่ในข้อหนึ่งถึงข้อหกหลังจากที่ผมได้มีโอกาสดูเมื่อครั้งที่แล้วนะครับนะในทั้งหมดยี่สิบหกข้อนะครับนะว่ามีประมาณ ห้าถึงหก ตอนนะครับนะก็เช้าวันนี้เรา ก็จะมาดูกันตอนแรกข้อหนึ่งถึงข้อหกพี่น้องฟังพระวจนะคำของพระเจ้านะครับหัวข้อพระเจ้าผู้สถิตทุกหนแห่ง ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความคิด ก็พงก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ผู้อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์ สูงนัก จนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง พี่น้องครับเราอ่านพระธรรมตอนนี้ด้วยความขอบคุณพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดได้แสดงออกถึงความรู้สึกของท่านที่ใช้ชีวิตดำเนินตามพระองค์และปฏิบัติรับใช้แผ่นดิน ช่วยเหลือกษัตริย์ในการสงครามเสี่ยงภัยต่างๆและองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับท่านแม้ในเวลาที่ถูกเข้าใจผิดกษัตริย์ซาอูลไล่ล่าท่านท่านก็มีประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นและเขียนออกมาสวยงามแบ่งปันกับเราในความคิดต่างๆของเรา ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าแท้จริงแล้วกษัตริย์ดาวิดใช้คำนี้เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจสำหรับพระองค์แล้วพระองค์ทรงรู้จักเราตั้งแต่ก่อนที่จะทรง ก่อนที่จะเกิดมีชีวิตของพวกเราได้ซ้ำ พระองค์ทรงตรวจสอบไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไล่จับผิดพระองค์ เข้มงวดไม่ใช่เลยครับแต่พระองค์ทรงรู้จักเราภายในทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นร่างกายความคิดจิตใจและความท่าทีทัศนคติความปรารถนาต่างๆแม้เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกลขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงรู้จักเราไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดพระองค์ก็ทรงเข้าใจเราทั้งความคิดของเราเองก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงรู้จักทั้งสิ้นพระองค์ทรง รู้ได้แม้แต่เราเองก็ยังคิดไม่ถึง ทั้งความคิดที่อยู่ข้างหน้าที่เรายังไม่ได้คิดเลยพระองค์ก็ทรงทราบได้แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีการนอนและการนอนของข้าพระองค์ทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ พี่น้องครับแม้แต่การนอนหลับแม้แต่วิถีความคิดที่อยู่ข้างในแม้ในเวลาที่เราพักผ่อนแม้ในเวลาที่เราหลับไปไม่รู้เนื้อรู้ตัวพระองค์ก็ทรงตรวจตราดูทั้งสิ้นเพื่อคุ้มครองปกปักรักษาและเอาใจใส่เราทั้งความฝันที่เรามีอยู่พระองค์ก็ทรงควบคุมและพระองค์ทรงตรัสกับเราและคุยกับเราทางความฝันของเราก็ยังได้ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงคุ้นเคยทั้งสิ้นที่อยู่ภายในตัวข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระยาเวห์ก่อนที่ลิ้นจะพูดพระองค์ทรงทราบความเสียหมดแล้ว ก่อนที่เราจะเอ่ยคำออกมาความคิดข้างในท่าทีข้างในพระองค์ทรงรู้ทั้งหมดแม้ในเวลาที่เราพูดไม่ได้พูดไม่ออกไม่รู้จะโต้ตอบไม่รู้จะโต้แย้งอย่างไรพระองค์ทรงเข้าใจและพระองค์ทรงตอบรับสิ่งที่เรารู้สึกภายในเจ็บปวดเอ่ยชื่นชมยินดีเอ่ยทุกโศกเอ่ย รู้สึกโกรธเคืองบาดหมางรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นความทุกข์ยากที่มีพระเจ้าทรงตรวจรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในชีวิตของเราและเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเมตตาในเวลาที่เราทุกข์ร้อนและทรงปิติยินดีในเวลาที่เราดีใจและทรง ไม่พอพระทัยในเวลาที่เราคิดสิ่งที่ชั่วร้ายเราขอบคุณพระเจ้าก่อนที่ลิ้น จะเอ่ยอะไรพระองค์ทรงทราบทั้งหมดแล้วและพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งหน้าหลังและวางพระหัตถ์ลงบนข้าพระองค์ พี่น้องครับ นี่ทำให้เรารู้สึกว่าวันเวลาที่เราทำผิดพลาดและห่างไกลพระองค์ พระหัตถ์ของพระองค์ไม่สั้นเกินไปที่จะไปพาเรากลับมาหาพระองค์ ในเวลาที่เราทุกข์ใจเวลาที่มีพยันอันตรายพระองค์ทรงรู้ทั้งสิ้นและพระองค์ทรงจัดเตรียมทุกอย่างไว้สำหรับเราจะปกป้องเราหรือไม่ปกป้องเราพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยทั้งสิ้นเพื่อสร้างเสริมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ในชีวิตของเราวางใจพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นดาวิดบอกว่าความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ไม่มีใครเอื้อมถึงไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าทรงรู้จักเราดีอย่างนี้เพราะฉะนั้นชีวิตของดาวิดมาถึงจุดนี้ท่านเรียนรู้วางใจในพระเจ้าวางใจแม้ในเรื่องไม่ดีวางใจแม้ในเรื่องที่ยุ่งยากร้องทูลคร่ำครวญแม้ในเวลาที่มีความทุกข์พระเจ้าทรงเข้าใจและพระองค์จะทรงจัดเตรียมสิ่งดียอดเยี่ยมไว้สำหรับชีวิตของดาวิดอย่างไรก็จัดเตรียมสิ่งดีไว้สำหรับท่านและสำหรับข้าพระองค์และสำหรับพวกเราทั้งหลายทุกทุกคนเลยพระเจ้าทรงมีพระทัยดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเราวางใจพระเจ้าครับหาพระองค์เสมออธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าไตร่ตรองพระคำตอนนี้แล้วรู้สึกถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไตร่ตรองแล้วรู้ว่าพระเจ้าทรงรักและเมตตาเราจริงๆขอยกย่องและสรรเสริญพระองค์ในทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วางใจพระเจ้าครับพี่น้อง วางไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในทุกสิ่งและจะรู้ว่าพระเจ้าดูแลเราได้ สันติสุขของพระเจ้าจะนำพาเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ